ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำต้มแซบเครื่องในวัวนะพี่น้องเนาะ วันนี้มาแทนลูกอีสานบ้านนาพี่น้อง วันนี้ลูกอีสานบ้านนาไปกองบินหนึ่ง ฐานทัพอากาศกองบินหนึ่งนครราชสีมายังไม่กลับเพราะไปทำคลิปอยู่นะพี่น้องผมก็เลยมาตัวแทน ก็นี่เครื่องในวัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องง่ายๆก่อนนะครับต้มก่อนต้มให้สุกนะพี่น้องเนาะ นี่ก็มันหน่อย ใส่ชิ้นใหญ่หน่อยพี่น้องถึงเวลาตักออกเอา ไม่ต้องทิ้งอ่ะใส่หมดเลย ไคร้ เอ้ยหัวข่า มันใหญ่นิดนึงไม่ต้องซีเรียส เราไม่ได้กินมันหรอก โอ้หอมมากกินหัวข่าลิงพี่น้องหัวข่าลิง โอ้รุนแรงมากเลย เขียงเลื่อนเลย นะ ใบมะกรูดก็ฉีกไปหน่อย ฉีกไปเลยใส่ไปเลยได้ ลูกอีสานสักอย่างพี่น้อง ลูกอีสานขนาดแท้ต้องซีเรียสมากนะครับ นี่ก็ใส่อันนี้ก็ใส่รสเนี่ยยังเปาเป็นยัง เตรียมหัวหอมบุ๊บพี่น้อง พอดีลูกสายบ้านนาพนว่างพี่น้องโอเค เดี๋ยวเราไป ใส่หม้อกันนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดนะพี่น้องก็ใส่เกลือลงไปหน่อย นี่ขาดเกลือไม่ได้พี่น้องต้องมีเกลือ นะครับ มีเกลือ ใส่ข่าตะไคร้ ใส่ข่าตะไคร้ หอมกระเทียมใบมะกรูดลงไปนะพี่น้องเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมพี่น้องง่ายๆเอาแค่นั้นแหละนะครับ จากนั้น เราก็ใส่เครื่องในวัวลงไปครับ อันนี้เป็นเนื้อรวมนะพี่น้องเนาะเนื้อรวมเนื้อไหน ครับ มีทุกอย่างแทบทุกอย่างมีปอดมีม้ามมีทุกอย่างนะพี่น้อง ไม่ต้องทำอะไรมันพี่น้องปิดไว้เลย ปิดไว้นะ ปิดไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราดูสุก เราค่อยปรุงอีกทีหนึ่ง เอาแค่กินก่อนแล้วต้มกันนะครับไปต้มกันแต่ว่าเอาแค่กินก่อนซอยก่อนพี่น้องซอยก่อน นี่ต้มเปื่อยแล้ว คือพูดง่าย เราต้องต้มก่อนพี่น้องต้มให้สุกก่อนเด้อถึงมานั่งอีกทีนึงเด้อ มีนี้จ้าเขา รับไปอย่างดีเลย เล่ม10 บาทขาดได้ไม่ขาดโอ้โหสุดยอดเลย ขาดข้อนเขียงนะ สุดยอดพี่น้องเปื่อยมาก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  สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง จิ้ม จุกแซ่บพี่น้อง จะบอกให้ เดี๋ยววางให้ก่อนทานก่อน โอ้โหเปื่อยดีมากเลยพี่น้อง อะไรเอ่ย โอ้ของแซ่บของแซ่บ มันเปื่อยแล้วทำไมก็สับไงก็ขาดพี่น้องมันเปื่อยแล้ว แอว ต้มสดน้ำร้อนๆพี่น้อง ใส่มัน ตก ชิมหน่อยดิ ขมเถอะ แซ่บ เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวจากนั้นเราจะเอาน้ำซุปมาใส่พี่น้องเนาะ เทเอาในหม้อจากหม้อนี่แหละ โอ้ต้มแซ่บ ยอดพี่น้อง ครับจากนั้นเดี๋ยวเราไป ต้มมันเดือดนะพี่น้องแล้วก็ปรุงรสกันนะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้เราก็ ไม่มีอะไรพี่น้อง เราต้มให้มันร้อนแล้วก็ เราจะไปปรุงรสพริกป่นอะไรเงี้ยพี่น้อง ก็จบเลยให้มันร้อนก่อนนะครับ ก็ ใส่ใบ มะกรูดไปสักหน่อยก็ได้พี่น้องเพื่อรสชาติหอมๆขึ้นนี้ไป ที่เรียกว่าจะใส่เพลี้ยตอนนี้ไม่ใส่แล้วเพราะว่า รสชาติพอดีเหลือแต่เราไปปรุงใส่แค่เครื่องอย่างเดียวพี่น้อง ที่ป่นมะนาวลงไปก็แซ่บแล้วนะครับ โอเคพี่น้องเดือดแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงกันพี่น้องนะ ครับก่อนอื่นเราต้องมาทำ น้ำพริกแจ่วกันพี่น้อง แซ่บ ไว้จิ้มพี่น้องเอ้ยจิ้มแซ่บ ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่น้ำอันนี้ลงไปน้ำซุป ของไอ้นี่ครับน้ำที่เราต้มข้างในเมื่อกี้ ลงไปหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ ร้อนๆหุยๆเลยพี่น้อง น้ำปลานิดนะครับพี่น้องเนาะ น้ำปลานิดจะชูหน่อย แล้วก็ หอมผักชีลงไปนิดนึงนะพี่น้องแล้วก็ มะนาวสักสองเปี้ยง สองเปี้ยงคือสองชิ้นพี่น้อง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่รู้ แล้วก็ชิมดูว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง โอ้แซ่บ กูพริกใส่จานนะดูเลย เสร็จแล้วนะนี่น้ำจิ้ม จากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องอันนี้ครับ เหมือนกันนะพี่น้องนะ แซ่บพี่น้องร้อนร้อนร้อนอุ้ย อร่อยอร่อยนะ แบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลยเอาน้ำจิ้มใส่เลยพี่น้องที่เราปรุงเมื่อกี้มันคล้ายๆกันมันก็ใส่เหมือนกันพี่น้อง แต่เราต้องเพิ่มมะนาวลงไป ชิมชิมชิม โอ้แซ่บครับ แซ่บ พี่น้องใส่เพียอะไรเด้อแต่วันนี้พอใส่ มา บีบมันลงไปอีกหน่อย เพื่อรับกันความแซ่บพี่น้อง ถ้าพอดีพี่น้องอย่าไปแรงมาก โอ้โหยอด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 